สวัสดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมาเนี่ยก็พบกับสาวนาง หาแสบคือเก่านะพี่น้องสบายดีตอนแรงเด้อพี่น้อง ตะเวนกำลังตกดินยามแรง นั่นก็คือหมักบวบ สาวนางกะสิได้เข้ามาเก็บผักอยู่ในสวนเด้อพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดก้อยกะปอมกินตอนแลง ไอ้วันน้องมิวพากันเฮ็ดหยังลูก เก็บบักเพชรบ่เก็บกะอย่าลูกหาบักเพชรในสวนในเฮือนครัวเฮายังอยู่ สาวนางก็จะมาเก็บผักเลยพี่น้องเก็บผักบัว แล้วก็ผักหอม เสริมไปใส่ก้อยกะปอมมาสาวนางก็เก็บผักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเด็ดน้ำเด้อแม่ เด้อจ้า
สบายดีพี่น้องไอ้ลูก
สบายดีจ้าพี่น้อง
หัวน้องมิวกันยึงๆอยู่เด้อพี่น้อง มัดให้เพิ่นมันฮ้อนแล้วเพิ่นก็ยึงๆผมเหมือนตะมันแล้วไอ้วันลูก
สบายจ้าพี่น้อง
<laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องไอ้วันก็กินมังม่วง ฮาก็มาเก็บผักกันเลย
ผักเงิน
ผักกับผักธรรมชาติผักบ่ได้ใส่ ปุ๋ย ใส่แต่ผุ่นขี้งัวพี่น้อง น้องมิวเก็บเป็นบ่ลูก บัดนี้สนางก็เก็บแล้วเด้อพี่น้องผักบัวกับหอมเชิมลาวเฮา กบมักเพชรอีเพาะกระดกดก เพชรเพชรอีกพี่น้อง กกมักเขือ หัวสิงไข่ตะไคร้ ไปบ้านออกสวนบัดนี้เฮา ก็ไป เบิ่งกะปอมกันเลยบ่อุ้มเพิ่นปิ้งกะปอมถ่าเด้อพี่น้อง บัดนี้เฮาก็เข้ามาในเนาะพี่น้องบ่อุ้มเฮ็ดหยังบ่อุ้ม
สวัสดีพี่น้อง
เฮ็ดหยัง
ปิ้งกะปอมก้อยพี่น้อง
ก้อยกะปอมบ่
ก้อยแทงม่วง
ม่วงกะซอเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่ๆเด้อพี่น้องเอ้ย ซีนก็สิหลาย คือสิมีแต่แม่ไข่นำเนาะ
บ่
บ่มีบ่ยามนี้กะปอมบ่ได้ไข่บ่เฮ้ย
แต่บ่ฮู้แต่บ่มี
แต่บ่มีบ่
แต่บ่มีตัวแม่ไข่ตัวแม่ไข่ไม่แพ้ลูก เอาแต่ตัวผู้
เอาแต่ตัวผู้เฮ้ย <laughs> แต่ก็เลือกเอาไว้ก็สิเลือกเนาะ
จักแล้วบ่เห็นตัวแม่จักตัว
เห็นแต่ตัวผู้ ตัวนี้คือขั้นตอนปิ้งเนาะยังบ่ทันได้ลูบเกล็ดออกแต่ว่า
ยังสุกพอแล้วลูกเกล็ดออก
สุกเอาลูกเกล็ดออกเนาะ
สิมีเวลาเฮ็ดคลิปกินพี่น้องเอ้ยมาแล้วกี่เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำ หากันแล้วมื้อนี้
ปั่นแล้วเรียบร้อยมันเนาะ
เรียบร้อยเบิดแล้วบัดนี้
นาแซงยังนาปีได้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ลุยต่อนาปีต่ออีก หลังจากเฮาทาปิ้งกะปอมสุกแล้วเฮาก็จะมาลอกมะม่วงกะซอทาเด้อพี่น้อง ลอกแล้วเฮาก็ยำเนาะ
นั่นแหละ
ยำเป็นตอนมุนๆเอามาใส่
นี่ก็ต้องเข้าไป
บัดนี้กะปอมเฮาก็สุกแล้วเด้อพี่น้องเฮาก็จะมาเสาะๆเอาเกล็ดนี่ออกเกล็ดกะปอมนี่พี่น้อง ลอกเอาเกล็ดกะปอมนี่ออกแล้วเฮาก็ไปล้างเอาขี้มันออก แล้วเฮาก็สิเอามาผัด บัดนี้บ่าวอู้เพิ่นก็เซาะมะม่วงเด้อพี่น้องเอาไปใส่กะปอมก้อยกะปอม
มันแห้งโพดนี่ก่อน
บัดนี้เฮาก็เอาขี้กะปอมออกเด้อพี่น้อง
แล้วก็ล้างคืน
บัดเฮาไปล้างมันก็ขาวเด้อพี่น้อง
แม่นก็ทำ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้กำลังสิเอาขี้ออก
ขูดมะม่วงเรียบร้อย
แล้วเลยเนาะขูดมะม่วง
เครื่องปรุง
บ่อุ้มมันก็สิให้น้องชายเพิ่นก้อยเด้อพี่น้องน้องชายเพิ่น <laughs> เพิ่นก้อยยังบ่เป็น
มันบ่เป็น
ตัวใหญ่ก็3-4ตัวเนาะหรือตัวเดียวตัวเดียวนี่ตัวเขียวเนาะ ตัวน้ำจับมา
อืม
ตัวคอเขียวค่ะ
เล่นเป็น
อืม
สามโต
สามตัว
สี่โต สี่โต
อืม ตัวนี้หาได้ นี่มีไข่เนาะ
อืม เอาแล้ว แค่ได้ไข่มันตีสุกเลย
เป็นปลาอูมายันมันบ่มีแม่บ่มีตัวแม่เด้ในหันก็มีนี่ไข่หนึ่งค่ะ
น้ำก็ได้
ฮะ
ผักอีกม่วงค่ะ ม่วงต้องผักมุน
ใส่หอมไปให้
ๆวันนี้บ่อุ้มก็ซอยหอมไว้ทาเด้อพี่น้อง เพิ่นจะกะเกียมเครื่องไว้ทาให้น้องชายเพิ่น
เพื่อจะได้
พอแล้วพอแล้ว
เพื่อจะ
บัดนี้สาวนางก็ปิ้งไก่เด้อพี่น้อง ปิ้งไก่พันไม้2,000 กีบ ถึงเงินบาทก็ ไม้หนึ่ง5 บาท20 บาทบ่ แม่นเนาะ 2,000
2,000 2,000ก็ห้าบ่แม่นบ่
ฮะ50 บาทบ่
อยู่ตลาดบ้านเฮา
ขายถูกๆไก่ละเนี่ย
แซ่บ
<laughs> ไก่พันแหละ หลังจากเราคั่วเอาขี้ล้างแล้วเรียบร้อยเราก็มาผักเป็นตอนเป็นตอนน้อยๆเด้อพี่น้อง
ผักมุนๆ
ผักมุนๆเท่านั้นแหละ แล้วเราก็จะมาก้อย บัดนี้เราก็ผักแล้วเด้อพี่น้อง
ย่ำใส่ผักใส่บ่
บัดนี้เราก็เกียมก้อยกะปอมกันเลย
เอาได้แม่
ที่หนึ่งเราก็ใส่หมากม่วงลงไป
แม่นคัก
<laughs> คือบางคนก่อนครับ
ตามด้วยมะเขือป่นเด้อพี่น้อง
ก็ได้บริจบมาเนาะ
ผู้ใดกันนะ
ได้อันนี้นะ
ประเด็นต้มสุก
นี่ก็ตามด้วยผงนัวเด้อพี่น้อง
ใส่ละลายแล้วนัวใส่ลายแซ่บหลาย
แล้วก็ตามด้วยไฟไหม้ปิ้งไก่
จะหน่อยแซ่บหน่อยเนาะ <laughs> ใส่ข้าวคั่ว อย่างละน้อยละน้อย ตามด้วยน้ำปลาแหลก น้ำปลาแดกเด้อพี่น้อง กระลนกระลน
ก็พอมันแห้ง
คำหนึ่งอันนี้
อันนี้ก็แล้วเด้อพี่น้องหักเอาหอมบัวลงไปเลย
ก็ลืมบอกว่าใช้ผักอัน
นะ
ขอเบอร์ครับเสริม
นี่บอกบ่มักบ่
หอมเสริม อะไรเป็น การหาของกู
คือว่าเป็นสีเยี่ยมห้อยเป็นบอกมาเลย
อืม
แล้วนะ
เดี๋ยวไปจีบหอยเด้อพี่น้องอันนี้ มากินข้าวนำกัน ก้อยกะปอมก้อยกะปอม ปิ้งไก่เฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องก้อยกะปอมก็แล้วแล้ว มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บก้อยกะปอม
เอา
แม่ก็แล้ว ก็แล้ว
มาพี่มาพี่มาพี่
มาดีพี่น้องอีกรอบเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน
เด้อมาเด้อ
ก้อยกะปอม
มาเข้ามาเข้ามาเขา
มะเขือกับบริเก็บ
เนี่ย
เด้มะเขือ
แม่จะถ่ายแล้วก็เด้อจากสิเขา
ของกินบ้านเนาะ หรือของกินบ้านใหญ่
แม่ แม่
ได้เอาแม่ฮะ
มาถ่ายจะถ่ายแล้วก่อนนะจึงสิเขา
มาเด้อมาเด้อนางใหม่มาเด้อ กินข้าวเด้อลูก
บ่เผ็ดเนาะ บ่ใส่บ่เผ็ดอืมเผ็ด
เด้อคือเล็กเนาะ
ก็ให้บอก
มะเขือ
พริก
ปลา
เพื่อจะเป็นเหี่ยว
นี่มะเขือ
ต้องเผ็ด
อะไรบอก
อันนี้
ปิ้งเนี่ยนะปิ้งไก่
ปีไก่
เอาน้ำพ่อ
โยก ซื้อเอาอะไร
หนูยังก็หาเอาไก่มากินได้บอก
ไปบ้านอยู่เด้อ
เขาไปเอาคือไปเขาไป
นั่งนี่ไม่หรอก มีปีไก่
มันเท่ากัน
ว่า
เฮ้ยบ้านบึ้งเหรอ
เดี๋ยวมันอยู่บ่9,000
มันจะขาวเนอะ
ไม่ยาก ไม่ยาก
กินดี
นักลินบ่ไอ้นะ หือ
ใส่กระป๋อมหายน้ำป้อมกลาง
สองขา
ป้องกันมันบ่แสบมันแห้งก็
ปีแห้งโผดจังนั้น
ปิ้งแห้งโพด
มันจะออกคมแม่นบ่
มันทุกว่า
ไฟใหม่
กินกระป๋อมสุก
ไฟใหม่มันคม
แต่พอดีมันสุกนะ ใช่มันก็มันห่าง
ปะมาเสือน ดึงกันยังแป๊บ
เราลงไปกินอยู่หลุมเนาะ
ฮะ
หวานเหรอ
มันไม่เหมือนทำให้
กินมันก็กินบ่ม่วนหาบ่ม่วน
อืม
ก็โคมเลย
หืม
อือเป็นไก่บ้านั่นบ่น่ารักมาบ่เห็นด้วย
ปิ้งสุกจะมันพอง
ไม่ผม
เรายังจะคงมัน
เดี๋ยวมันไหม
ดำ
ไม่แบบมันทุก
มัน
จนหมายโพด
ทำมาก่อยมันบ่ใช่มันเอาคม
เลยมันจนใหม่
ซ้ำ
คลิปหนึ่งก็ลาก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย